กรุณาเปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดเพื่อความสนุกและได้รสชาติความบันเทิงร่วมกัน โปรดฟังอีกครั้ง กรุณาเปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดเพื่อความสนุกและได้รสชาติความบันเทิงร่วมกัน ค่ะ
ยังอยู่กันอีกหรือจ๊ะ เยี่ยมจริงๆเลย ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากที่ยังไม่กลับ ดีใจจัง ขอเปิดไฟนิดนึงได้ไหมคะ เห็นแฟนเพลงไม่ชัดหน่อย คือเพลงต่อไปเนี่ยดิฉันต้องสวย เพลงต่อไปเนี่ยจะต้องสวยนิดนึง เป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มชุดใหม่ค่ะ เป็นเพลงที่สวยนิดนึง เป็นเพลงที่ค่อนข้างจะอืมสวยนิดนึง sexy Can I be sexy? Can I be sexy? เอ่อสวยนิดนึง ก็งงๆอยู่ว่าเรียกทำไมถึงเรียกว่าสวยนิดนึง ใช่ค่ะ มันเป็นความคิดของผู้หญิงทุกๆคนนะคะที่สวยนิดนึง แต่ทุกคนต้องสัญญาอะไรกับทาก่อน สัญญาได้ไหมจ๊ะ ว่าทุกคนต้องลุกขึ้นมาแดนซ์กันหน่อยแล้วล่ะ อย่าเขินอาย อย่าเขินอาย ฝั่งนี้พร้อมหรือเปล่า แล้วฝั่งนี้ล่ะพร้อมไหม ข้างบนเป็นไง ข้างบนเป็นไง Can I get the house lights please? All right, let's go to this one. ลุย
เชฟป๊ะ คุณชอบไหมครับไหมครับผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 ลองเผยใจบอกหน่อยเถิดนะ เชฟป๊ะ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  เชฟป๊ะ เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า หน้าผากโนกนูน บวกลบหารคุณคุณคงรู้ดี รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ เชฟป๊ะป๊ะ น่ารักไหมพี่ เชฟ slender นะเออ sexy น่าสูน่าสีน่าดูน่าดีที่กอ เชฟป๊ะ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 ไม่ล่าไม่ล่านะเคลานะคลอ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ เชฟ เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า หน้าผากโนกนูน บวกลบหารคุณคุณคงรู้ดี รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ เชฟบะบะ น่ารักไหมพี่ เชฟ slender นะเออ sexy น่าสูน่าสีน่าดูน่าดีที่ต่อ เชฟ เชฟ ไม่ล่าไม่ล่านะเคลานะคลอ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ เชฟบะ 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 เชฟบะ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  เชฟบะ